สำหรับคนมาบ่ทันเนาะค่ะ มื้อ มื้อ มื้อหว่างเที่ยงเนาะ อ่า แอดมินแซวผู้บ่าว
อิหยังว่าหันอิหยังผู้บ่าวอิหยังผู้บ่าวอิหยัง
อิหยังผู้บ่าวศิลสิทธิ์ คุณศิลสิทธิ์
ฮ่าฮ่า อีกสี่นาทีอิหยังผู้บ่าวอิหยังผู้บ่าวอิหยังว่าหันว่ามาดู
บ่มีหยังค่ะ <laughs> ที่เจ้าหั้นล่ะเว้า
สิเว้าหยัง
หนูบ่ได้เว้า เพิ่นว่าผู้บ่าวคุณศิลสิทธิ์เพิ่นว่า ที่เจ้าหั้นล่ะเว้า เออ
ฮ่า ฮ่า
อ่าน หนูอ่าน
ฮ่า ร้ายกาจนักนะ แกงอ้ายเพิ่นบอกว่าแกงอ้าย
เฮ้ย บ่กล้าแกล้ง หนูบ่กล้าแกล้ง
ฮ่าฮ่า
<laughs> หนูบ่กล้าแกล้ง นั่นเพิ่นว่าอิหยังผู้บ่าวเพิ่นว่า อิหยัง คุณศิลสิทธิ์หนูว่า หนูว่าอ้ายเขตผู้เดียวเด้อ หนูบ่ได้ว่า บ่ได้มีพิรุธ
น้องว่าหยังครับผม น้องน้องว่าหยังเอ้า มาทันตอนผู้บ่าวพอดีเพิ่นว่า
เออ ทอดงานจ้ะ
อ่า เดี๋ยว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 
เป็นหยังคะ
บ่มีหยัง
มื้ออื่นหนูบ่ไป
น้องว่าผิวปากเป็นเหตุเพิ่นว่า อ่า เป็นผิวปากใช่ไหม
ที่เจ้า ไผเว้าหนูบ่เว้านำเด้อ ไผเว้าให้ฟังหนูบ่เว้านำเด้อค่ะ แหม เอามา หนูสิบ่มาไลฟ์สดให้จิเจ้าเบิ่ง ห้ามเว้าเด้อ
คือครูไปคู่เพิ่น
นี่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 เด้อ เพิ่นว่าน้องว่ารักอ้ายเขตคนเดียวหั้น เลาเว้าถูกต้องเลยนี่ เออ อีหล่ายังบ่ได้เว้าเลยนั่น เบิ่งแหน่ เออ
น้องว่าผิวปากใส่ผู้บ่าว เค แจ๋ว คือนิ่ง
น้องบอกว่ารักผู้บ่าวเขตคนเดียว นี่มาเบิ่งนี่
อื ม มีคนมาจีบเอื้อยในไลฟ์นำค่ะเพิ่นว่าผู้ใดอีก
เออ ผู้ใดอีก
ผู้ใดวะอืม
หั้นเดะเพิ่นว่าบ่มีหยังดอกน้องบอกว่ารักอ้ายซื่อซื่อเพิ่นว่า น้องว่ารักอ้ายเขตคนเดียวน่ะ ผิวใส่อ้ายเขตเนาะ หนูก็ผิวว่าหั้นหนูผิวแม่นบ่หนูผิวใส่อ้ายเขตว่าหั้นน่ะ เห็นคุณศิลสิทธิ์หล่อหลายก็อยากผิวปากใส่ซั้นดอก ผู้ใหญ่ใจดีเขามาจีบ เขาเอาขนมมาจีบ เอาขนมรสสตรอเบอร์รี่แล้วก็เอาชาเย็นมาจีบ ผู้ใหญ่ใจดีก็เป็นซื่อซื่อ
ฮึม เอาสี่นาทีแล้วโอเคครับอ้าเดี๋ยวมา
อย่าไปเว้าเด้อ อย่าไปเว้า อย่าไปเว้า เลาเครียดเดะหั้น อย่าขี้ เลาเครียด คือว่า มื้อนั้นเนาะ ที่ว่ามาแต่ถ่ายหนัง มื้อนั้นมาแต่ถ่ายหนัง เออ มาแต่ถ่ายหนัง บัดนั้นผ่านมหาลัย วิ วิ วิทยาลัยหรืออิหยังนี่ล่ะค่ะ ก็เลยแบบแอดมิน ไผที่ยังบ่ทันฟังบางเที่ยงหั้นเนาะ แอดมินก็เลยแบบว่าแซวผู้บ่าว ฮิวผู้บ่าว แอดมินเป็นคนแซวเดะ บ่แม่นหนูเดะบัดนั้น อ้ายก็ขับรถหนูก็นั่งหน้าเนาะ หนู หนูกำลังสิกดกระจกเทื่อแรกหั้น หนูกำลังสิกดกระจกแล้วหนูก็ผิวก่อน หนูก็ผิว แบบเนี้ย ผิวแบบนี้ซื่อซื่อบาดนั้นหนูก็สิกดกระจก หนูก็ผิวอีก แบบนี้ อ้ายก็เลยว่าเอาอยู่บ่สิวนรถไปให้ผิว ไปแซวเขาหั้น เพิ่นก็ว่า เออ ก่อนไปกินข้าวหลังถ่ายหนังแล้ว อ้ายพาไปถ่ายหนังเนาะค่ะ ส่ำนี้ เออ อย่าไปฟ้องอ้าย อย่าไปฟ้อง หนูกราบราคาหนูกราบแล้ว หนูกราบแล้ว อย่าไปฟ้องอ้าย อย่าไปฟ้องอ้าย รู้แค่นี้ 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 เออ สำหรับผู้ใดที่ว่าผิวปากเป็นเหตุแล้วผู้อื่นบ่จักหั้นนะ อย่าไปฟ้องเลา อย่าไปฟ้องเลา เดี๋ยวเลาเครียดให้หนู เดี๋ยวเลาเครียดให้หนู เออ รู้จักกันในไลฟ์นี่ล่ะ ในไลฟ์นี่ล่ะ เออ อ๋ออ๋อ แม่นแม่นแม่น เออ เข้าใจตรงกัน เออ แม่น เข้าใจตรงกันเนาะ เออ เดี๋ยวสิเป็นเหตุอีกเดะหั้น เลากำลัง เลากำลังไปอันนั้นเนาะ อุ๊ย สวัสดีเจ็ดร้อยกว่าคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อั่น เลากำลังไปเบิ่งผ้า อย่า อย่าไปเว้าเด้อ อย่าไปเว้าเด้อ วายละวายละ ลำโพงรถมันดัง เออ เลาออกไปทางนอก เลาออกไปข้างนอก ซั้นบ่มาเห็นหนูไลฟ์สดอีกได หนูบ่มาไลฟ์สดเดะบาดนั้น โอ้ย โอ๊ย คันแข้วอยากอธิบาย แม่น ก็ออ อธิบายให้ฟังนี่ แม่น รู้แต่ในไลฟ์นี้ล่ะค่ะ รู้แต่ในไลฟ์นี้ อ้อ ก็รู้กันอยู่ในไลฟ์เนาะค่ะเนาะ เออ เงียบไว้เงียบไว้ รู้ส่ำนี้แล้ว เออ จ้าไม่บอก แม่นค่ะ สิเฮ็ดเป็นบ่บ่ รู้โตนอีหล่าเออแม่น เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้แต่ที่เรานี่ สั่นงานมีตติงหนูบ่ให้ไปเลยหนูก็อุตส่าห์วางแผนไว้เดี๋ยว สร้างโปรเจกต์มีตติงเด้อ หนูสร้างโปรเจกต์มีตติง เดี๋ยวสิวาดให้เบิ่ง ใจเย็นเด้อค่ะเป็นความลับเป็นความลับเออ แต่อ้ายอ้ายเลาแค่บ่อยากให้เว้าเนาะ อ้ายเลาแค่บ่อยากให้เว้า เรื่องผ่านมาแล้วเราบ่อยากให้เว้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ้มหยังยิ้มหยัง
กำลังสิวางแผนมีตติง
นี่หยังงอนน้องอีกแล้วผมงอนน้องอยู่ไส
บ่ได้งอนบ่ได้งอนค่ะไปว่างอนเออ
นี่หยังงอนน้องอีกแล้วผู้ใดงอนผมบ่ได้งอนผมไปเอาพา
เรา เราไปเบิ่งผ้า
เอาอีหยังงอนน้องอีกแล้วนะเขามางงเลยวะอีหยังวะเจ้านี่
กำลังสิวาดให้นายให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ยมาใส่คำว่าเสือกับผมด้วยครับเด้อ ซ้ำหมาตอน <laughs> นี่ว่าเสือดอก ซ้ำหมาตอนนี้อีหลี แมวก็พอโอ้แมวมันยังมีลายด้วยครับ <laughs> แมวมันยังเหลือลายด้วย
อ๋อเพิ่นว่าอ้ายเสียงแตกเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นว่าอ้ายเสียงแตก
อ่ะโอเคครับดีไปถอดสายชาร์จออกแล้ว
เออดีแล้วค่ะ
น่าจะโอเคขึ้นแล้วนะ
เออๆแม่นๆ